เอาละก็สวัสดีคุณทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราก็มี Data Pack ตัวใหม่มาให้เล่นกันอีกแล้ว ก็คือ Datapack ที่มีชื่อว่า Portable House เป็น Datapack ที่จะเพิ่มคำสั่งในการสร้างบ้านขึ้นมา มาดูกันเลย ก่อนอื่นก็ไปหาที่โล่งๆก่อน ตรงนี้แล้วกัน อย่างแรกก็เราพิมพ์คำสั่งคำว่า trigger build อย่างนี้ จะขึ้นหน้าต่างให้เลือกบ้าน ก็จะมีสองหลังตอนนี้ จะมี Japanese House กับ Modern House ให้เรากดคำว่า build ไปเลย นี่บ้านก็จะโผล่ขึ้นมา นี่จะเป็นบ้านญี่ปุ่น นี่ข้างในจะเป็นประมาณนี้โอเค ต่อไปก็จะเป็นบ้านหลังที่สองก็จะเป็นบ้านโมเดิร์น เอาตัวนี้แล้วกัน เอาตรงนี้ แล้วก็กดคำว่า build ตรงโมเดิร์นนี้เลย นี่ก็จะกลายเป็นบ้านโมเดิร์น หน้าตาก็ประมาณนี้ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะ ประมาณนี้ นี่สำหรับ Data Pack ตัวนี้ก็ต้องใช้ Texture Pack ในการเล่นด้วยนะ ก็จะมี 3 ตัวนี้ ตัวแรก แล้วก็ตัวที่2 ตัวที่3นี่ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ในการโหลดไว้ใต้คลิปนะ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ บ๊ายบาย